อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมก็ วันนี้ก็มาเป็น ID ที่2นะที่ผมไป ซื้อมานะอะไรก็วันนี้ก็จะให้แฟนผมเปิดหมดเลยมันชอบเปิดไข่นะเดี๋ยวเราจัดให้เลยเฮ้ยมันชอบเปิดไข่ เฮ้ยเปิดแปลกๆว่ะมันชอบ เปิดกาชา เขาเรียกว่าสุ่มอ่ะชอบเสี่ยงดวงอ่ะแฟนผมก็เสี่ยงดวงนะเดี๋ยวมาดูว่า แฟนผมกับผมใครจะคุ้มเพราะว่า EP แรกผมเปิดไปแล้วคือเกลือชิบเป่งเลยนะ EP แรกผมจัดไปแล้วนะคือ เกลือจะจัดเลยนะก็คืองอมอ่ะง่ายๆคืองอมอ่ะโดนไปแล้วงอมอ่ะ เดี๋ยวมาดู EP 2ก็เดี๋ยวให้แฟนผมเปิดหมดเลยนะ30ลูกเนี่ยหมดนี่เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวให้มันขุดด้วยให้มันตกปลาด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะคุ้มหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนแฟนผมมานั่งนะครับผม let's go
มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเปิด ไข่ เปิดไข่ Lucky Egg นะเราจะมาลองเปิด ลูกแดงๆก่อนนะ ไข่งง ไปลูกที่หนึ่งครับ เทน อะไรครับเนี่ย เปิดอีก เปิดอีก ลูกที่สอง พึ่ม หลอดฉีดยายักษ์ <laughs> ไปรอบที่สามครับ ป้าบ โห ทำไมมันได้แต่ว่าแต่การ์ดวะ ไป ไหนลองเปิดสีนี้มั่ง อ๋อ อันเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ มาอยู่หน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาเปิด ไข่ ดำมั่ง ว้าว คืออะไรอ่ะ ตะบองเพชรเหรอ กระเป๋าอะไรวะ <coughs> มา ไหนเราลองเปิดอันนี้มั่ง ลองเป็น3ขีดมั่ง ไป เฮ้ย อะไรอ่ะ มงกุฎเก่าแก่ มงกุฎอะไร ไป อันนี้อะไรอ่ะ คัมภีร์ไบเบิลเหรอ เราก็จะเปิดสุ่มๆสลับกันไป ป้าบเข้าให้ หัวไฟ หัวไฟคืออะไรอ่ะ ป้าบ แล้วมันคุ้มไหมเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ EXP <coughs> ไปครับ ตอนนี้ คัมภีร์ไบเบิลมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไข่2ขีดก็เหลือ26ลูก ต้องเปิด ให้หมดเลย ไป อะไรวะ มันเหมือนปิงทะเลเลย เราก็ไม่รู้ เสียงลูกชายรอดมา เฮ้ย อะไรอ่ะ ลูกไก่อ่ะ ได้ลูกไก่ด้วยอ่ะ เราก็สุ่มๆเปิดไป เฮ้ย ได้หมีด้วย กระเป๋าหมี หมีแพนด้าน่ารักจัง เฮ้ย คัมภีร์ไบเบิล ไหนเรามาเปิด2ขีดมั่ง <coughs> ไป โอ้ย ได้อีกแล้ว น่ารักจุง คุ้มไหมเนี่ย ว้าว งานนี้เรามาให้เจ๊งครับ <laughs> มองอะไร
นี่เปิดสีแดงก่อนดิ
ว้าว น่ารักจัง ไหนเรามาเปิดตัวลัคกี้เองให้หมดก่อนนะ ไข่ปริศนาสีแดง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดสี เทา เฮ้ย เฮ้ย มีแต่นี่จริงดิ เฮ้ย <coughs> โอ้โห 30 ลูก บัตรไปแล้วประมาณ 29 เยอะเวอร์ โอ้ ไซลิง เข็มสีดาก <coughs> มาอีกแล้วครับ
ครับ
ก็เดินทางมาสู่ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเป็น
บอลแดงบอลเขียวนะ
ตั๋ว ticket อีกแล้วครับ ว้า ไหนลองมาเปิดอันนี้ดิ โอ้ ไม่รู้อะไร <coughs> คลิปนี้มันจะยาวไปหรือเปล่านะ เอ๊ มีไม้กางเขนด้วย อ๋อไม่ใช่ แหวน ป้าย ไม้กางเขน อันนี้อะไม้กางเขน เมื่อกี้แหวน ป้าย มาหน่อย มาหน่อย อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าบัตรนี้ได้เยอะเกิน <coughs> เหลือ5ลูกแล้วนะทุกคน 4ลูกแล้วนะครับ เหลือ3ลูกแล้ว ว้าว เข็มใหญ่ เข็มยักษ์ โอ้โห <coughs> บัตรล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นผสม ว้าว ลูกสุดท้าย สีแดง อ้าว ได้มีแว่นขยาย2รูปบ้านนะ แล้วก็จะมาต่อ <coughs> โอ้ขออภัย จะมาต่อไข่2ขีด ไข่สีเทา ไป ว้าว อะไรอ่ะ เหมือนกางเกงในเลยอ่ะ อ๋อ หน้ากาก ไปต่อ ไปต่อ เหลือ20ลูก โอ้ ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว <coughs> หลอดยา ว้าว ได้ปิงทะเลอีกแล้ว โอ้ ไอตัวนี้ใหม่แล้ว <coughs> โอ้ย ไอ sorry เดี๋ยวลองไปเปิด3ขีดมั่งนี้ ลองเปิดสลับสลับกันดู โอ้ ปิงทะเลตามเรามาอีกแล้วนะครับทุกท่าน ไป อุ้ย น่ารักอ่ะ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบนี่คือเกลือไหมหรือไม่เกลือ อุ้ยน้องหมี น้องหมีมาอีกแล้ว <coughs> เหมือนผีดาดาเลย หน้ากากอะไรอะ หน้ากากผีตาโบ ว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย เยอะจังเลย ไหนไปลอง2ขีดมั่ง ไป วู้ อะไรอ่ะ กระทิงทอง
แม่เปิดอยู่นะ
<gasps> ไปกันต่อ ว้า ไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกระยิบระยับสวยจัง เกลือหรือไม่เกลือ ว้าว ไปกันต่อ อุ้ยมาอีกแล้วน้นหมี อันนี้เปิดอีกแล้ว โอ้โห มาอีกแล้ว ไปกันต่อ ปาบ หน้ากากบีตาโบ นู้นหมี ไปกันต่อ อันนี้อะไรอ่ะ ชิงช้าสวรรค์เหรอ มั่วอีกแล้ว ลองเปิดสามขีดมั่ง คัมภีร์ไบเบิล <coughs> อะไรก็ไม่รู้เรียกไปมั่ว <coughs> โอ้ย sorry ทุกคน ไม่ค่อยสบาย ไปกันต่อ ว่า แท่งเรืองแสง ไปกันต่อ ว้าว กะโหลก กะโหลก หัวกะโหลก นักรบ ว้าว มาแล้ว ให้มันเหลืออีกสัก10เราค่อยไปเปิด2ขีด EXP อะไรเนี่ย <coughs> โอ้ได้กุญแจรถเว้ย กุญแจรถ ไปเปิด2ขีดต่อ คราวนี้เราจะเอา2ขีดให้หมดก่อนนะทุกคน ไป เอ๊ะไอตัวนี้อีกแล้ว มันคืออะไรเนี่ย <coughs> ไป โอ้ คัมภีร์ กฤษณกาลีหรือเปล่า ได้ไหมละ ได้เยอะ แต่ก็ไม่เท่าบัตร เงินนี้เราจะเจ๊งไหมครับ เฮ้ย น่ารักจัง ว้า อันสุดท้ายแล้วนะครับ 2ขีดอันสุดท้ายแล้ว ป้าบ โอ้ หัวกะโหลก ไป 10 ลูกสุดท้ายของ3ขีดนะครับ ไป เราได้ชิงช้าสวรรค์อีกแล้ว วิญญาณแห่งสวรรค์ <coughs> เหลืออีก8ลูก อู้ ได้กุญแจมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วนะครับ ไป หน้ากากพีตาโบ โอ้ อันนี้มันเจ๋งไหม มันเจ๋งไหมทุกคน ว้าว อีก5ลูกสุดท้ายละ ไป 4ลูกแล้ว เฮ้ย ได้หลอดยา อีก2ลูกแล้ว อีก1ลูกสุดท้ายแล้ว อีก1ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้วพี่ต้า ไปกันต่อ ว้า <laughs> ถังน้ำยาซักผ้า <laughs> ไปทุกคนตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้คุณแฟนต้าเขามาดูนะครับว่า มันเกลือหรือมันกลุ้ม มันจะคลุ้มหรือมันจะไม่คลุ้มนะครับ เราก็ไม่รู้ที่เราเปิดมา จักกะอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยเป็ดน่ารักอ่ะ น้องไก่
อ่ะโอเคครับผมก็ มันเรียบร้อยแล้วทุกคนแฟนผมเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูกันว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะก็ ที่คร่าวๆก็จะมีเนี่ยที่ออกมาน่าจะมีชื่อขึ้นน่าจะมีมงกุฎแดงนะ ก็เดี๋ยวผมเอาไปแจกคนดูวันศุกร์แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปแจกคนดูวันศุกร์นะมงกุฎแดงนะ ที่ดูมาก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ เฮ้ยได้นี่มาก็น่าจะได้อยู่นะทุกคนนะเนี่ยไข่แดงจากไข่แดงทำไมไม่แบบเป็นไข่ ไซเบอร์วะถ้าออกไซเบอร์นะกูรู้เรื่องอ่ะบอกแล้วออกไซเบอร์นี่รู้เรื่องรู้มาเนี่ย โอ้โหก็น่าจะประมาณได้ทุนคืนประมาณสัก200-300อยู่นะ ก็ถือว่ามันเปิดดีกับผมนะแฟนผมนะดวงดีกับผมนะ เอาไปเล่นไปนะ อ่ะโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ